สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการเลขเด่นประจำวันเสาร์อาทิตย์กับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cme.me ค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 8 แล้วก็อาทิตย์ที่ 9 กรกฎาคมนะคะ ก่อนเข้ารายการวันนี้ค่ะ อาจารย์รักษ์ก็มีข่าวดีมาบอกกับทุกท่านนะคะ ที่ชื่นชมในเรื่องของการดูดวง การเสี่ยงโชค หรือการใช้สีมงคล ทาง Mthai ค่ะได้เปิดแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้โหลดกันฟรีๆเลยค่ะ เอาละค่ะ เราจะมาเข้าในเรื่องของรายการเลขเด่นประจำวันเสาร์อาทิตย์กันนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เนี่ย สีมงคลจะเป็นสีดำสีม่วงสีน้ำตาลแล้วก็สีชมพูค่ะ แล้วเรื่องเด่นๆในวันหยุดนี้นะก็จะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงาน การมองหาช่องทางการลงทุนนะคะ ตรงนี้สามารถทำกำไรได้อย่างงามเลยทีเดียวล่ะ มีการพบปะเพื่อนสนิทค่ะ หรือได้เดินทางท่องเที่ยว สิ่งที่ต้องระมัดระวังจะเป็นเรื่องของสุขภาพ แล้วก็อุบัติเหตุจากของมีคม สำหรับดวงคนที่เกิดวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์สุดสัปดาห์นี้นะคะ ใช้สีน้ำเงิน สีครีม สีเขียวแล้วก็สีฟ้า แล้วเรื่องเด่นๆในวันหยุดนี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการเงินค่ะ จะมีการพูดคุยกันนะคะ หรือหากจะมีการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์เนี่ย ก็เรียกได้ว่ามีความคืบหน้าเป็นอย่างดีเลย เรื่องราคาค่ะ หากพอใจนะ อย่าชักช้านะคะ ต้องรีบตกลง ไม่งั้นนะคะ อนาคตข้างหน้าอาจจะมีการพลิกผันได้ สิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นเรื่องของยานพาหนะค่ะ มีเกณฑ์เสียเงินกับยานพาหนะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารวันพุธกลางคืนแล้วก็วันพฤหัสบดีเนี่ย สีมงคลนะคะ ในวันหยุดนี้นะคะ ก็จะเป็นสีส้ม สีเทา น้ำตาลอ่อนแล้วก็ชมพู วันหยุดนี้นะ คุณค่อนข้างที่ต้องพบปะออกสังคมกับผู้คนที่มากหน้าหลายตา แล้วก็จะเด่นในเรื่องของโชคลาภค่ะ คนโสดจะมีคนเข้ามาพัวพันนะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังในวันหยุดนี้จะเป็นเรื่องของบริวารที่ออกนอกลู่นอกรอยนะคะ มันทำให้เกิดเรื่องราวขึ้นมาได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะประจำในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ที่ทุกคนจะสักการะบูชานะคะ ก็จะมีพระพรหมธาดา ท่านท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็หลวงพ่อบ้านแหลม 3 องค์นี้เสริมดวงการเงินกับโชคลาภ ส่วน ท่านที่จะเสริมดวงในเรื่องของการงานนะคะ ก็จะมีพระราหูหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะ สองพระองค์นี้นะจะเสริมดวงการงานได้อย่างดีเลยทีเดียว เครื่องประดับเสริมดวงค่ะ ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ อาจจะหาเพชรหรือหยกนะคะสวมใส่ติดตัวไว้นะคะ จะนำโชคลาภให้กับทุกๆท่าน สำหรับคนที่เกิดในวันหยุดนี้นะคะ หรือเกิดในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยนะคะ ถ้าจะทำบุญนะคะ ก็ขอให้ทำบุญเกี่ยวข้องกับการสร้างถาวรวัตถุ จะเป็นโบสถ์เป็นวิหารเป็นวัดได้หมดเลย เพราะว่าอานิสงส์จะทำให้มีความมั่นคงมั่งคั่งในชีวิตค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานหรือฐานะก็ดี อาหารจะใส่บาตรทำบุญเลี้ยงพระนะคะ ขอให้เป็นอาหารสำเร็จรูป อาจจะเป็นนมกล่องผลไม้กระป๋อง ซุปไก่สกัดลังนกนะคะ ตรงนี้จะเป็นเคล็ดนะว่าเวลาเราจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ย มันจะมีแต่ความราบรื่น มีความสะดวก แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วค่ะ สำหรับเลขเด่นประจำวันเสาร์อาทิตย์นะคะเลขเด่นประจำวันเสาร์ที่8กรกฎาคมชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข1เลข9เลข5เลข2เลข6เน้นไว้ที่เลข1กับเลข9ชุดจับคู่10 13 14 17 18 09 39 49 79 89แล้วก็มาถึงเลขเด่นประจำวันอาทิตย์ที่9กรกฎาคมค่ะชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข1เลข4เลข8เลข7เลข3เน้นไปที่เลข1กับเลข4ชุดจับคู่10 12 15 16 19 04 24 54 64 94ก็เป็นการวางเลขเด่นนะคะทั้งวันเสาร์และก็วันอาทิตย์ควบกันเลย2วันนะคะทุกท่านคะวันนี้นะคะรับชมรายการเลขเด่นประจำวันเสาร์อาทิตย์เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมเข้าไปโหลดแอปพลิเคชัน Mthai นะคะแล้วเรามาพบกันใหม่ค่ะกับอาจารย์รักษ์นะคะในรายการเลขเด่นประจำวันเสาร์อาทิตย์ในครั้งหน้าทางช่องทาง cme.me ค่ะวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็อย่าลืมนะคะไปทำบุญไปทำทานกันด้วยสวัสดีค่ะ